แก๊งมิจฉาชีพเองเนี่ยมันก็มีพัฒนาการของมันฮะในการปรับเปลี่ยนหลังจากหน่วยงานของรัฐเขาออกสารพัดมาตรการมาสกัดบัญชีม้าพร้อมกับการเดินหน้าปราบปรามจับกุมใครไปเปิดบัญชีม้าใครพาคนไปเปิดบัญชีม้าโดนหมด ปรากฏบัญชีม้าทำยังไงครับมันก็มีการปรับเปลี่ยนตัวมันเองจากของเดิมเนี่ยสมมุติว่าบัญชีม้าที่1ไปหลอกเงินจากเหยื่อมาได้แล้วเงินเข้ามาบัญชีม้าที่1มันจะมีการส่งต่อไปประมาณ5ทอดก่อนจะออกไปในรูปแบบของคริปโตเคอเรนซีพอบัญชีม้ามันหายากขึ้นมันก็เลยตัดตอนเหลือเพียงแค่ส่ง1ทอดแล้วไปคริปโตเลยและพอบัญชีม้าหายากยิ่งกว่านั้น เกิดม้ากลายพันธุ์ขึ้นมาครับนั่นก็คือกลายเป็นม้านิติบุคคลนี่แหละม้าบริษัทฮะซึ่งมันเอื้อต่อการเป็นมิจฉาชีพมากขึ้นไปอีกเพราะถ้าเป็นบัญชีบุคคลธรรมดาเวลาเราจะโอนเงินเกิน 50,000 ต้องสแกนใบหน้าแต่ปรากฏว่าม้านิติเนี่ยมันสามารถโอนครั้งละมากๆได้ก็เลยทำให้มูลค่าความเสียหายเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยดังนั้นวันนี้คุณผู้ชมครับหน่วยงานหลักๆเขาก็เลยมีการแถลงข่าวร่วมมือกันในการจัดการบัญชีม้านิติบุคคลซึ่งเป็นการผนึกกำลังเลยฮะทั้งกรมพัฒนาธุรกิจการค้าปปง.ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตำรวจสอบสวนกลางศูนย์ AOC แล้วก็แบงก์ชาตินะครับโดยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทไตรรงค์ก็บอกนะครับในระยะหลังพบว่ามิจฉาชีพมีแนวโน้มที่จะนำบัญชีนิติบุคคลมาก่อเหตุหลอกลวงผู้เสียหายมากขึ้นก็เลยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแลกเปลี่ยนข้อมูลนิติบุคคลกลุ่มเสี่ยงและกำหนดมาตรการแก้ปัญหาบัญชีม้านิติบุคคลประสานความร่วมมือกับตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศแล้วขยายผลทีนี้ข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับทางด้านของรองเลขาธิการปปง.คุณกมลสิทธิ์ก็บอกนะครับสำนักงานปปง.เนี่ยเขามีบทบาทหลักในการประกาศรายชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐานซึ่งรวมถึงความผิดกรณีบัญชีม้าทั้งบุคคลธรรมดาทั้งนิติบุคคลแล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆนำข้อมูลไปใช้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องปัจจุบันอยู่ระหว่างพิจารณากำหนดแนวทางจัดการกับนิติบุคคลเสี่ยงให้ชัดเจนขึ้นเพื่อให้สามารถจัดการบัญชีม้าได้อย่างเหมาะสมโดยต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆอย่างรอบคอบด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจและนิติบุคคลที่สุจริตรวมถึงผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ทางอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมบ้างฮะคือเวลาคุณจะไปจดทะเบียนตั้งบริษัทก็ต้องมาที่กรมนี้เนี่ยแหละครับ ทางกรมเนี่ยได้เชื่อมข้อมูลกับศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือ AOC และก็กำหนดมาตรการเข้มงวดในการจัดการบัญชีม้านิติบุคคลอย่างแรกก็คือออกคำสั่งสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทกลางกำหนดหลักเกณฑ์การจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนและบริษัทจำกัดของบุคคลโดยเมื่อมีบุคคลตามรายชื่อในบัญชี HR03 ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐานของปปง.
มาจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลและแจ้งชื่อเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการหรือกรรมการบริษัทก็จะให้บุคคลดังกล่าวมาแสดงตัวยืนยันตัวตนต่อหน้านายทะเบียนก่อนรับจดทะเบียนแล้วก็ส่งชื่อนิติบุคคลดังกล่าวให้ศูนย์ AOC ไปติดตามขยายผลต่อด้วย โดยทุกครั้งครับที่ศูนย์ AOC แจ้งการอัปเดตบัญชีรายชื่อ HR03 กรมจะตรวจสอบและหากพบนิติบุคคลที่มีกรรมการหรือหุ้นส่วนผู้จัดการอยู่ในบัญชีที่ว่าก็จะแจ้งกลับ AOC เพื่อขยายผลต่อไปความหมายคืออะไรคือถ้าเกิดใครในนามบุคคลธรรมดาคุณไปมีชื่อติดอยู่เป็นบัญชีม้าอยู่เนี่ยคุณจะมาจัดตั้งบริษัทเป็นกรรมการบริษัทนี่ไม่ได้รวมถึงกรณีของธนาคารเองด้วยนะครับรองผู้ว่าการแบงก์ชาติคุณลุงมลิกามาศก็บอกครับเพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนำบัญชีนิติบุคคลไปใช้หลอกลวงประชาชนแบงก์ชาติก็เลยกำหนดให้สถาบันการเงินเพิ่มความเข้มข้นในการจัดการกับบัญชีนิติบุคคลทั้งกรณีนิติบุคคลที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐานของปปง.ที่สถาบันการเงินจะดำเนินการเข้มข้นเทียบเท่ากรณีบุคคลธรรมดาที่เข้าข่ายกระทำผิดและกรณีที่นิติบุคคลมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นอาจจะเป็นกรรมการหรือหุ้นส่วนผู้จัดการเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของปปง.โดยหากสถาบันการเงินประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นบัญชีม้าสถาบันการเงินจะดำเนินการระงับการใช้บริการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และไม่ให้เปิดบัญชีใหม่จับตาดูให้ดีคุณผู้ชมครับมาตรการใหม่ที่ออกมาเป็นแพ็กเกจเพื่อจะจัดการกับม้ากลายพันธุ์อย่างบัญชีม้านิติบุคคลจะได้ผลมากน้อยขนาดไหนแล้วเดี๋ยวรอดูได้เลยครับว่าตัวเลขของผู้เสียหายตัวเลขการแจ้งความก็ควรจะต้องปรับลดลงมาด้วยจากมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมฮะที่ทางรัฐบาลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเร่งปราบปรามเช่นเดียวกันนั่นก็คือบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถึงขนาดนายกแพทองธารโพสต์ลงโซเชียลมีเดียบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ากว่า2สัปดาห์ที่สั่งการเรื่องปราบบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจังตัวเลขสถิติของการปราบปรามดีขึ้นแล้วก็น่าพอใจมีการดำเนินคดี 1,078 คดีผู้ต้องหา 1,104 คนจำนวนของกลาง 900,000 ชิ้นมูลค่าของกลาง 118 ล้านบาทครับนายกบอกต่อแน่นอนว่ายังไม่พอใจแค่นี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเดินหน้าอย่างเข้มข้นต่อไปวันนี้จึงได้มีการประชุมกับรัฐมนตรีจิราพรครับซึ่งได้มอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบหลักร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอัปเดตการทำงานและข้อจำกัดที่เจอระหว่างการดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลักลอบ บุหรี่ไฟฟ้านำเข้ามาจากข้ามแดนแล้วก็การเสิร์ชหาบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างง่ายดายในโซเชียลมีเดียเรื่องนี้ต้องเร่งจัดการทันทีนายกบอกด้วยว่าสิ่งที่ได้ฝากรัฐมนตรีกับตำรวจเพิ่มเติมก็คือบุหรี่ไฟฟ้าบางตัวที่พัฒนาให้ใส่สารเสพติดลงไปได้หลายคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเสพของบรรดาเด็กและเยาวชนฉะนั้นทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดรัฐบาลเดินหน้าอย่างจริงจังเพราะนี่คือทุกข์ใหญ่ของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ